เอยโยสวัสดีครับผมกลับมาแล้วกับช่องอาเหลียงนะครับผมแล้ววันนี้เนี่ยรายการกินตรังของเรามาตอนเช้าเลยนี่เห็นป่ะ เห็นป่ะวะ นี่เวลา 7:50 ยังไม่8 โมงเลยวันนี้เนี่ยก็เป็นร้านอาหารเช้าที่จะมากินกันนะครับผมก็ชื่อร้านว่าซินจิวนะครับผมนี่ซินจิวฮะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะได้กินอะไรในตอนเช้าจะมีติ่มซำหรือว่ามีเมนูอะไรที่น่ากินบ้างเดี๋ยวไปดูกันครับผม โอเคก็มาแล้วกับผมกับอาหารในร้านนะครับผมซึ่งเนี่ยผมสั่งมาก็จะมีทั้งติ่มซำนะครับผมแล้วก็มีทั้งเป็นบะหมี่ซี่โครงแล้วก็มีชาเย็นนะครับผมแล้วก็มีปาท่องโก๋แล้วก็สังขยานะแล้วก็นี่ครับผมที่ตรังเนี่ยก็คือเขาจะกินขนมจีบเนี่ยกับพวกติ่มซำเนี่ยกับไอ้นี่ครับผมเป็นคล้ายๆซอสพริกนะบ้านผมเรียกส้มเจียงนะ เนี่ย ก็เป็นประมาณนี้ รสชาติก็จะมีทั้งเปรี้ยวๆเผ็ดๆนะครับผมแล้วก็อาจจะมีหวานบ้างแล้วแต่สูตรของแต่ละร้านเนาะก็นี่อ่ะเราลองนี่ดีกว่าขนมจีบครับผม ก็จิ้มตรงนี้ไปเลย นั่นนะแล้วก็อีกอันนึงที่สั่งมาก็จะเป็นขนมจีบน่าจะเป็นกุ้งนะ นี่ จุ่มไปที นี่ก็จะเร่งๆหน่อยขนมจีบก็อร่อยดีนะแล้วก็มีอีกอันนึงอันนี้เป็นที่ร้านเขาแนะนำมานะ นี่มันเป็นลูกชิ้นพริกไทยดำผมจำไม่ได้ว่าเป็นปลาหรือเป็นอะไรนะน่าจะเป็นปลาแหละนี่ ลูกชิ้นปลาพริกไทยดำ อร่อยนะพริกไทยดำไม่ได้แรงมากแล้วก็มีอันนึงซึ่งผมว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของที่นี่นะก็คือนี่ครับผมสังขยาแบบปาดครึ่งถ้วยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมต้องปาดครึ่งถ้วยนะ มาพร้อมกับ นี่กินกับปลาต้องโกนะไปกินให้ดูปลาต้องโกที่นี่กรอบมากไม่ได้กินก็นี่แล้วก็ปาด แล้วกินอะไร ตอนเช้าที่นี่คนก็อาจจะเยอะหน่อยนะก็อาจจะเสียงดังบ้างครับผม นี่อีกอันหนึ่งที่ผมสั่งมาก็คือเป็นชาเย็นนะลองกินชาเย็นบ้าง ชาเย็นที่นี่เข้มบอกเลย เอาเช้ากินแล้วตื่นแน่นอนอ่ะแล้วก็อีกสูตรหนึ่งนะที่ผมชอบกินประจำเนี่ยก็คือผมเนี่ยจะกินนี่เอาขนมจีบเนี่ยกินกับปาท่องโก๋นะ โดยแบบว่าจุ่มไว้ก่อนจุ่มมาชั้นหนึ่งใช่ไหม แล้วก็ อัดแน่นเข้าไปเป็นอย่างนี้นะแล้วก็จุ่มเข้าไปอีกทีหนึ่ง คำใหญ่ๆเบิ่มๆครับผม เยี่ยมยอดอ่ะกลับมาที่ติ่มซำติ่มซำที่นี่มันก็จะมีเยอะแยะมากมายนะพอคุณเดินเข้ามาที่ร้านเนี่ยเขาก็จะมีติ่มซำให้เลือกเลยว่าจะเอาอะไรนะนอกจากมีจีบหมูมีลูกชิ้นนะก็จะมีเป็นอันนี้ครับผมเป็นเกี๊ยวสักอย่างหนึ่งมีฮะเก๋านะแล้วก็มีเป็นจีบแบบนี้กินให้ดูอีกเขาเป็นมื้อเช้าอย่างนี้ <laughs> พยายามจะสั่งให้มันเยอะที่สุดนะ จะได้กินได้หลากหลายนะครับผม รสชาติเหมือนเกี๊ยวกุ้งเลยน่าจะเป็นเกี๊ยวกุ้งนะแล้วก็นี่อีกอันนึง ฮะเก๋าฮะ ที่เนี่ยตอนเช้าคนจะเยอะมากก็มาแล้วก็อาจจะแบบว่าอาจจะต้องรอโต๊ะหน่อยถ้าให้ดีก็อาจจะมาช่วง9 โมง 10 โมงแต่ว่าของก็อาจจะลดลงไปแล้วนะ อ่ะ ลองเกี๊ยวนี่ชิ้นนึง นี่ อร่อยมาแล้วก็เรามาถึงมื้อหลักของเราแล้วนี่ครับผม บะหมี่ซี่โครงแล้ว เห็นปะเห็นปะเห็นปะ เรามาซิมเบิงกันดีกว่าขอชิมแบบไม่ปรุงก่อนเลยนะ น้ำซุปก็กำลังหวานเลยนะพอใช้ได้ มีแบบการปรุงแบบโรยพริกไทยมาแล้วขอลองเป็นเส้นเขาแล้วกัน นี่ ดูเส้นก่อน เส้นนุ่มมาก อร่อยนี่ขนาดยังไม่ปรุงนะผมว่ากินแบบเช้าๆอย่างเงี้ยก็โอเคแล้ว กระดูกหมูก็นุ่ม ทีเดียวหายอ่ะซี่โครงก็ให้เยอะนะ1 2 3 4 5นี่สั่งน่าจะเป็นธรรมดา ก็ให้มาซี่โครง5 ชิ้นแล้วก็บะหมี่ก้อนหนึ่งนะ ก็อาจจะสั่งเพิ่มแล้ว โดยนอกจากไอตัวบะหมี่ซี่โครงตรงเนี้ยมันก็จะมีเป็นบะหมี่เครื่องในแล้วก็มีเป็นพวกเกาเหลานะใครที่แบบว่าชอบกินเครื่องในเนี่ยก็มาลองได้นะส่วนผมเนี่ยไม่กินเครื่องในผมก็เลยสั่งเป็นตัวนี้นะครับผม นี่สั่งกับผัก โอเคงั้นเดี๋ยวขออนุญาตกินตรงนี้ให้หมดก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราไปคุยกันว่าชอบอะไรของร้านนี้นะ อ่ะโอเคก็หมดไปแล้วกับกี่อย่างอ่ะ1 2 3 4 5 6ติ่มซำเนี่ย6จานนะแล้วก็มีบะหมี่ซี่โครงอีก1มีชาเย็น1นะครับผมมีปาท่องโก๋กับสังขยาอีก1นะทั้งหมดอ่ะเท่าไหร่รู้ป่ะ200เอง บะหมี่อ่ะชาม50บาทนะแล้วก็ไอ้พวกติ่มซำเนี่ยน่าจะประมาณ15หรือ16บาทนี่แหละชาเนี่ยก็ประมาณ20บาทอ่ะก็อิ่มนะเอาจริงที่จริงอิ่มมีซี่โครงอย่างเดียวก็อิ่มแล้วแต่นี่ก็คือแบบอัดแน่นไปมากเลยเพราะว่ากินคนเดียวนะ ใครที่จะมาที่นี่เนี่ยผมว่าอาจจะต้องเลือกเวลามาให้ดีนะเพราะว่าถ้าเป็นช่วงแบบ7โมงเช้า8โมงเช้าเนี่ยคนก็อาจจะเยอะหน่อยอาจจะหาโต๊ะยากหน่อยครับผมแต่ว่าพอเริ่มที่จะเลยเวลาที่จะเข้างานเลยเวลาเข้างานหรือว่าถึงเวลาทำงานเนี่ยคนก็จะเริ่มน้อยลงก็ตรงนี้ก็มาลองกินกันได้เช้าๆอย่างเงี้ยอ่ะอีกอย่างหนึ่งก็คือรถก็อาจจะติดหน่อยคนที่พารถใหญ่มาอาจจะต้องจอดรถไปไกลหน่อยนะ แล้วก็
แล้วก็ได้ทุก
ใครที่มาก็อาจจะไปจอดรถฝั่งนู้นแล้วก็เดินมาก็ได้แล้วก็หรือไม่ก็ขับมอเตอร์ไซค์มาก็มาจอดหน้าแถวๆหน้าร้านได้เดี๋ยวส่วนที่นี่เนี่ยเดี๋ยวก็จะปักหมุดไว้ให้เหมือนเดิมนะครับผมว่าอยู่ที่ไหนอะไรยังไงเนาะเวลาเปิดปิดอะไรไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันแล้วก็ใครที่อยากจะให้ผมทานอะไรอีกเดี๋ยวก็พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้ครับผมก็จะพยายามอ่านคอมเมนต์แล้วก็นั่นแหละฮะพูดคุยกันใต้คอมเมนต์อะไรก็ว่ากันไปก็เดี๋ยวร้านหน้าเนี่ยจะเป็นอะไรก็เดี๋ยวไว้มาดูกันอีกทีนะครับผมว่าผมจะไปกินอะไรและไปกินกับใครหรือไปคนเดียวอีกรอบก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย